การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกระหว่างสงครามกับสันติภาพ ซึ่งมันก็บอกเป็นนัยๆว่าถ้า ดี พี พี ชนะเนี่ยมีสงครามแน่ๆ แต่ว่าพอเลือกตั้งเสร็จแล้ว แล้วมี statement นี้ออกมาเนี่ยมันเหมือนมันมันมีทางลง <laughs> ให้สีจิ้นผิงถอยลงได้นิดหนึ่งว่าแบบ ดี พี พี ไม่ได้ชนะการเลือกตั้ง จริงๆ แล้ว เค เอ็ม พี ชนะการเลือกตั้งเพียงแต่ไม่ได้เป็นประธานาธิบดี ถ้าถามเราเราคิดว่า surprising ในทางที่ดีนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยรัฐบาลคอมมิวนิสต์จีนออกตัวแรงมากว่าจะเอาก๊กมินตั๋งว่าสนับสนุนโฮโยอีอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่า statement ของรัฐบาลจีนที่ออกมาเขาก็ไปโหนผลการเลือกตั้งของสภา แล้วเขาก็บอกว่าดูสิพรรคก๊กมินตั๋งได้เสียงเยอะกว่าพรรค ดี พี พี แล้วเขาก็เลยออกมาบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าจุดยืนของพรรค ดี พี พี อ่ะไม่ใช่จุดยืนร่วมกันของเสียงส่วนใหญ่ของประเทศไต้หวันของของไต้หวัน มูลเหตุของการที่จะทำให้จีนบุกไต้หวันเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในไต้หวันเนี่ยมันอยู่ในจีน ความเสี่ยงสูงที่สุดที่จีนจะบุกไต้หวันเนี่ยมันมาจากความไม่มั่นคงภายในจีนเองกองทัพปลดแอกประชาชนไม่อยู่ในสถานะที่จะบุกไต้หวัน คือถ้าบุกก็แพ้ชัวร์ไม่มี capacity ที่จะสู้ได้เลย คือดังนั้นสีจิ้นผิงตอนนี้มันไม่แน่เสมอไปว่าถ้าคุณมีสงครามแล้วคุณจะสถาปนาอำนาจของตัวเองภายในประเทศได้มั่นคงขึ้น การบุกไต้หวันอาจจะหมายถึงจุดจบของสีจิ้นผิงก็ได้
อย่างเริ่มต้นนะครับคำถามแรกจะเป็นว่าจีนเนี่ยครับหลังจากจบ การเลือกตั้งนะครับได้ออกมามีปฏิกิริยาอย่างไรบ้างกับผลการเลือกตั้งครั้งนี้ครับเพราะเข้าใจว่าน่าจะไม่ใช่สิ่งที่จีนคาดหวังผลไว้ครับ
ก็จริงๆแล้วการ เอ่อ statement ที่จีนรัฐบาลจีนออกมาเกี่ยวกับการเลือกตั้งครั้งนี้ถ้าถามเราเราคิดว่า surprising ในทางที่ดีนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยรัฐบาลคอมมิวนิสต์จีนออกตัวแรงมากว่าจะเอาก๊กมินตั๋งว่าสนับสนุนโฮโยอีอะไรเงี้ยแล้วเราก็คิดเลยว่าแบบโอ้โหถ้าแพ้เนี่ย
อืม
มันปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเป็นความล้มเหลวของสีจิ้นผิงอีกแล้วซึ่งมันก็จะดูแย่มากแต่ว่า statement ของรัฐบาลจีนที่ออกมา เนี่ยเขาก็ไปโหน ผลการเลือกตั้งของสภา แล้วเขาก็บอกว่าดูสิพรรคก๊กมินตั๋งได้เสียงเยอะกว่า พรรค ดี พี พี ซึ่งแปลว่าแล้วเขาก็เลยออกมาบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าจุดยืนของพรรค ดี พี พี อ่ะไม่ใช่จุดยืน ร่วมกันของเสียงส่วนใหญ่ของประเทศไต้หวันของของไต้หวันนะเอ่อเพราะว่าเพราะว่า เอ่อ พรรคก๊กมินตั๋งมีที่นั่งในสภามากกว่า ซึ่งอันเนี้ยก็ เอ่อเราคิดว่าอันเนี้ยเป็นการเป็น statement ที่เปิดทางให้จีนไม่ต้องไปรบกับไต้หวันก็ได้เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนช่วงที่เขาหาเสียงเลือกตั้งกันแล้วทางรัฐบาลจีนออกมาบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกระหว่างสงครามกับสันติภาพซึ่งมันก็บอกเป็นนัยๆว่าถ้า
ครับ
ดี พี พี ชนะเนี่ยมีสงครามแน่ๆแต่ว่าพอเลือกตั้งเสร็จแล้วแล้วมี statement นี้ออกมาเนี่ยมันเหมือนมันมันมีทางลง ให้สีจิ้นผิงถอยลงได้นิดนึงว่าแบบก็ ดี พี พี ไม่ได้ชนะการเลือกตั้งจริงๆแล้ว เค เอ็ม ที ชนะการเลือกตั้งเพียงแต่ไม่ได้เป็นประธานาธิบดีเท่านั้นเองอะไรเงี้ยก็ซึ่งอันเนี้ยเราคิดว่าเป็น เป็นนิมิตหมายอันดีอย่างน้อยที่สุดก็คือเอ่อไม่แสดงให้เห็นว่าจีนจะบุกไต้หวันพรุ่งนี้อะไรเงี้ยฮะ
โอเคได้ครับอาจารย์ก็คือเหมือนเหมือนจะมีเหตุผลแล้วมีทางลงให้สีจิ้นผิงแต่ว่าคราวนี้นี่คือในระยะสั้นเนี่ยครับผมเชื่อว่าก็ก็เลยยังจะไม่ทำให้มีการบุกรุกอะไรในช่วงนี้อย่างที่อาจารย์ว่าเลยแต่ว่าถ้าเราถามไปในระยะยาวเนี่ยครับสี่ปีข้างหน้าเนี่ยในสมัยของ รัฐบาลใหม่เนี่ยครับมันจะมีความเสี่ยงอะไรมากขึ้นไหมครับหลังจากการดำเนินนโยบายหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆไปแล้วในอนาคตครับ
คือจากเท่าที่ดูทุกอย่างเนี่ย คิดว่าสิ่งที่จะทำให้จีนบุกไต้หวันเนี่ย มูลเหตุของการที่จะทำให้จีนบุกไต้หวันเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในไต้หวันเนี่ยมันอยู่ในจีน ที่เป็นอยู่นะตอนนี้เนี่ยเราคิดว่าความเสี่ยงสูงที่สุดที่จีนจะบุกไต้หวันเนี่ยมันมาจากความไม่มั่นคงภายในจีนเองนะคือช่วงที่ผ่านมาช่วงเดือนที่ผ่านมาในเดือนธันวาจนถึงมกราที่ผ่านมาเนี่ยมันมีกระแสข่าวออกมาเยอะมาก ในสื่อตะวันตกเองด้วยนะมาถึงสื่อด้านความมั่นคงอะไรของอเมริกาก็ก็เล่นข่าวนี้คือหมายถึงว่าเข้าถึงข้อมูลนี้ได้ว่ามันมีความ ขัดแย้งอย่างมากระหว่างประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกับ กับกองทัพปลดแอกประชาชนกับกับเหล่าทัพของจีนนะมีการ purge ภายในเหล่าทัพสูงมากแล้วก็มีปัญหาอีกอันนึงที่ออกมาก็คือมีปัญหาเรื่องคอร์รัปชัน ในเหล่าทัพเยอะมากซึ่งทำให้ยุทโธปกรณ์ต่างๆมันใช้การไม่ได้ปีที่แล้วมีเรือดำน้ำแบบสเปคสูงสุดของจีนที่จมสองลำอะไรเงี้ยแล้วก็ มีเรื่องอื้อฉาวมาเรื่อยๆเกี่ยวกับเรื่องการคอร์รัปชันในกองทัพแล้วก็มีเรื่องของการ purge ผู้นำระดับสูงในกองทัพเนี่ยออกมาเรื่อยๆคือ purge ไม่เสร็จสักทีนะซึ่ง ช่วงหลังสุดเนี่ยเดือนธันวาเดือนมกราเนี่ยมันก็เลยนักวิเคราะห์ของชาติตะวันตกก็เลยเริ่มมีความรู้สึกว่า ตอนนี้ กองทัพปลดแอกประชาชนไม่อยู่ในสถานะที่จะ บุกไต้หวันคือถ้าบุกก็แพ้ชัวร์ไม่มี capacity ที่จะสู้ได้เลยนะดังนั้นเขาก็เลยคิดว่าก็ก็มีนักวิเคราะห์ชาวตะวันตกส่วนหนึ่งที่คิดว่าเขาคงไม่บุกหรอกเขาบุกแล้วก็แพ้ถ้าสู้แล้วแพ้แน่นอนสู้ทำไมทีนี้ความน่าสนใจก็คือมีนักวิเคราะห์ฝั่งจีน
อืม
อีกส่วนหนึ่งนะที่ที่เขาก็มองจากมุมมองของคนจีนเนี่ยเขาก็บอกว่า ถ้าดูในประวัติศาสตร์พรรคคอมมิวนิสต์จีนมีประวัติศาสตร์ของการ ไปรบ โดยไม่ได้ตั้งใจให้ชนะหลายครั้ง แปลว่าอะไร ผู้นำจีนตั้งแต่ยุคเหมาเนี่ยเวลาที่ มีปัญหาความมั่นคงภายในมีการขัดแย้งมีอะไรกันแล้วสถานภาพทางการเมืองภายในของตัวเองงอนแง่นเนี่ย บางครั้งจะไปรบกับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อ consolidate อำนาจเพื่อทำให้อำนาจของตัวเองภายใน ภายในประเทศเนี่ยมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะเอ่อถ้าถ้าใช้ศัพท์แบบบ้านเราเนี่ยถ้านึกออกก็คือว่าถ้ามันมีสงครามอ่ะก็จะได้ใช้กฎอัยการศึกแทนกฎหมายทั่วไปใช่ไหมแล้วก็ถ้ามันมีสงครามเนี่ยก็เหมือนแบบผู้นำประเทศเนี่ยก็ก็มีอำนาจเผด็จการที่มันมากกว่า
ครับ
ยุคปกตินะแล้วก็ดังนั้นเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้อันนี้ก็มีความเสี่ยงก็คือว่าถ้าสีจิ้นผิงถึงขั้นที่จนตรอกมากจริงๆไม่รู้จะไปทางไหนแล้วแล้วก็จัดการกับความขัดแย้งภายในประเทศไม่ได้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็นทางออกหนึ่งที่จะ ใช้ข้ออ้างในการบุกไต้หวัน
ครับ
เพื่อรวบรวมประเทศตรงนี้ก็ตรงนี้ก็เป็นก็ก็ก็มีคนห่วงกังวลมาส่วนหนึ่งว่าเอ่ออย่างเงี้ยถ้าเผื่อว่าไล่ชิงเต๋อชนะแล้วมันถูกมองว่าเป็นความล้มเหลวของของสีจิ้นผิงมากๆเนี่ยมันก็อาจจะผลักให้ไปถึงทางนั้นได้นะแต่ว่า
อืม
เราคิดว่า statement ที่รัฐบาลจีนออกมารอบนี้แล้วการที่พรรคก๊กมินตั๋งได้ที่นั่งในสภามากกว่าเนี่ย มันก็อาจจะยังไม่ผลักไปถึงตรงนั้นนะเพราะว่า ถ้าดูความขัดแย้งระหว่าง สีจิ้นผิงกับกองทัพปลดแอกประชาชนถ้าดูปัญหาเรื่องคอร์รัปชันปัญหาเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย มันก็ มันก็ มันก็น่าสงสัยเหมือนกันว่าถ้าเขาตกลงไปรบจริงๆเนี่ยเขาจะรวมเขาจะรวมในประเทศได้ไหมหรือว่าการที่เขาตกถ้าเขา ออกคำสั่งให้ไปรบแล้วมันจะเลยเกิดรัฐประหารขึ้นอะไรเงี้ยอันนั้นก็เป็นไปได้เหมือนกันคือดังนั้นสีจิ้นผิงตอนนี้คือ มันไม่แน่เสมอไปว่าถ้าคุณมีสงครามแล้วคุณจะสถาปนาอำนาจของตัวเองภายในประเทศได้มั่นคงขึ้น การบุกไต้หวันอาจจะหมายถึงจุดจบของสีจิ้นผิงก็ได้ดังนั้นเราคิดว่า
อืม
ณ ตอนนี้เนี่ยสีจิ้นผิงยังไม่ ยังไม่จนตรอกถึงคือสีจิ้นผิงยังมีทางลงอยู่ยังมีทางลงก็บอกว่าจริงๆแล้วก๊กมินก๊กมินตั๋งชนะการเลือกตั้งครั้งนี้นะยังมีทางออกอยู่แล้วก็ยังมีท่าท่าทีที่ยังไม่ ยังไม่น่าจะอยากรบแต่ว่าถ้าเผื่อเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเผื่อว่าในช่วง คุณคริสถามว่า สามสี่ ปีข้างหน้าในในสมัยของประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อเนี่ย
อืม
จะมีการบุกไต้หวันไหมอันนี้ก็ต้องบอกว่าถ้ามีก็จะมีเพราะ ปัญหาภายในประเทศจีน
อืม
คือคิดว่าในทางฝั่งของไต้หวันเนี่ย พรรค ดี พี พี เองก็ตามหรือแนวร่วมก็ตามอย่างประธานาธิบดีโจไบเดนที่ออกมาแสดงความยินดีกับผลการเลือกตั้งเนี่ยก็บอกอย่างชัดเจนว่าไม่ต้องการจะรบดังนั้นช่วยกรุณาไม่ต้องประกาศเอกราชด้วยอะไรเงี้ยคือดังนั้นฝ่ายฝ่ายทางไต้หวันแล้วก็พันธมิตรของไต้หวันเนี่ยไม่ต้องการจะรบอยู่แล้วนะก็คิดว่า
อืม
ถ้าจะมีอะไรทำให้เกิดการรบมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นภายในสาธารณรัฐประชาชนจีน
ขอบคุณครับอาจารย์เอาชัดเจนเลยครับว่าตอนนี้ต้องไม่ได้เกี่ยวกับฝั่งไต้หวันนะต้องไปดูที่ฝั่งจีนแล้วเขายังมีเรื่องที่ต้องจัดการแล้วก็เพิ่งผมเพิ่งทราบว่าจริงๆแล้วการจะรบก็มีความเสี่ยงอย่างที่อาจารย์วิเคราะห์ให้ฟังครับกับทางสีจิ้นผิงด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นช่วงนี้นี่ระยะสั้นๆอาจจะยังไม่เกิดขึ้นต้องดูความเคลื่อนไหวในจีน ต่อไปนะครับทุกคนครับอาจารย์ครับถ้าอย่างนั้นมาถามว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการ ปฏิบัติการทางทหารหรือว่ากดดันอะไรทางไต้หวันเนี่ยแต่จีนเองครับจะมีการกดดันเพิ่มในด้านมุมมองของนโยบายเศรษฐกิจหรือว่าเรื่องในของชิปหรืออะไรต่างๆตรงนี้ไหมครับ
ก็เริ่มจีนเริ่มทำมาแล้วตั้งแต่ช่วงที่หาเสียงเลือกตั้งปีที่ผ่านมาจริงๆเริ่มทำตั้งแต่
ด้านนี้แทน
ไส้อิงหวนชนะเลือกตั้งสมัยที่สองเนี่ยฮะ เริ่มคือมันมีข้อตกลง เขาเรียก เอ็กฟา เอ่อ อี ซี เอฟ เอ นะ Economic เอ่อ Framework Agreement เอ่อที่ทำสมัยประธานาธิบดีใหม่หญิงเจียวของพรรคก๊กมินตั๋งนะเอ่อทำเมื่อปี สองพันสิบ แล้วก็ทำให้มี สินค้าแบบไต้หวันได้เปรียบทางการค้าเยอะมากเพราะว่ามีสินค้าไต้หวันจำนวนมากที่เข้าไปขายในจีนโดยที่ไม่ไม่เจอกำแพงภาษีอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อเป็นข้อตกลงที่ทำให้มีไฟล์บินตรงจากจีนมาไต้หวันได้อะไรเงี้ยคนจีนสามารถมาเที่ยวไต้หวันได้อะไรเงี้ยซึ่งมันก็ทำให้ เอ่อเศรษฐกิจ ของไต้หวันเนี่ยโตขึ้นเยอะมากนะทีนี้
อืม
ไอ้ข้อตกลงอันเนี้ยพอ พอประธานาธิบดีไส้อิงหวนได้เป็นประธานาธิบดีสืบต่อมาจากหม่าหยิงเจียวนะแต่ว่าเป็นพรรค ดี พี พี เนี่ยไส้อิงหวนก็มองว่าไอ้ เอ็กฟา สองพันสิบ เนี่ยมันทำให้ไต้หวันพึ่งพิงจีนทางเศรษฐกิจเยอะมากดังนั้นน่ะไส้อิงหวนก็ roll back นะเริ่มกำหนดโควต้าไม่ใช่ให้คนจีนมาเที่ยวไต้หวันได้ไม่จำกัดนะแล้วก็พยายามที่จะมีนโยบายมุ่งใต้มาสัมพันธ์กับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากขึ้นเพราะต้องการจะลด การพึ่งพิงทางเศรษฐกิจซึ่งผลก็คือเศรษฐกิจไต้หวันก็ชะลอตัวอย่างชัดเจนมากชะลอตัวซะจน ไส้อิงหวนก็ไม่ popular เลยในปลายสมัยแรกเนี่ยเกือบจะไม่ได้เป็น ผู้สมัครสมัยที่สองด้วยซ้ำถ้าไม่เกิดเหตุที่ฮ่องกงในปี สองพันสิบเก้า คือฮ่องกงเนี่ยประท้วงหนักมากปี สองพันสิบเก้า แล้วก็เลยทำให้คนไต้หวันเนี่ยก็กลับมากลัวอีกครั้งหนึ่งไม่อยากรวมกับจีนไส้อิงหวนก็เลยได้รับเลือกตั้งในสมัยที่สองทีนี้พอไส้อิงหวนได้รับเลือกตั้งสมัยที่สองเนี่ยรัฐบาลจีนก็เริ่มแล้วทีนี้รัฐบาลจีนเนี่ย roll back เองก็คือเอ่อตัด จำนวนรายการสินค้าที่เอ่อปลอดภาษีจากไต้หวันที่จะเข้ามาจีนแล้วก็ลดเอ่อเขาเรียกอะไรลด สิทธิพิเศษทางเศรษฐกิจหลายอย่างการค้าระหว่างจีนกับไต้หวันตามข้อตกลง เอ็กฟา สองพันสิบ เนี่ยลดลงไปเยอะมากซึ่งก็อันนี้ก็มีผลโดยตรงต่อเศรษฐกิจของไต้หวันแล้วก็ก็เป็นจุดที่พรรค เค เอ็ม ที ก็ใช้ในการหาเสียงว่าถ้าถ้าเธอมีประธานาธิบดี ดี พี พี ต่อไปเนี่ย เราก็จะความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจของเรากับจีนก็จะแย่ลงแย่ลงแล้วก็เศรษฐกิจของไต้หวันก็จะ ก็จะแย่ลงด้วยซึ่งอันนี้เราคิดว่า ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ คนก็ อยากจะเลือกผู้แทนเป็นพรรคก๊กมินตั๋งให้มาแก้ปัญหาปากท้องแต่ในขณะเดียวกันท้ายที่สุดเราก็บอกว่าอะไรนะ Chief Executive เนี่ยคือผู้นำประมุขของรัฐเนี่ยที่จะเป็นคนตัดสินใจว่าเราจะรวมกับจีนหรือไม่รวมกับจีนเนี่ยมันต้องเป็น
ครับ
ดี พี พี เพราะว่าเราก็ไม่อยากรวมกับจีนนะแต่ว่าแนวโน้มที่น่าเป็นห่วงก็คือ ก็คือความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจก็คงจะแย่ลงอีกจีนน่าจะใช้เรื่องของทางเศรษฐกิจตรงนี้บีบไต้หวัน
อืม
แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องมองว่าเศรษฐกิจจีนตอนนี้ก็ไม่ใช่ดีนะเศรษฐกิจจีนตอนนี้เนี่ยมันแย่กว่าเศรษฐกิจจีนตอนต้นสมัยที่สองของไซ่อิงเหวินมากนะแล้วก็จริงๆแล้วถ้าจีน
ครับ
ลด ระดับความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับไต้หวันเนี่ยจีนก็เจ็บด้วย เพราะจีนก็ <laughs> คือก็ทำมาหากินกันมันก็มีผลกับเศรษฐกิจจีนด้วยดังนั้นถ้าจีนเนี่ยจะกันไต้หวันออกไปมันก็จะมีผลที่ไม่ดีกับเศรษฐกิจของจีนเหมือนกันซึ่งณเวลานี้ถ้าถามว่าระหว่างเศรษฐกิจจีนกับเศรษฐกิจไต้หวันใครวิกฤตกว่ากันเนี่ยเศรษฐกิจจีนวิกฤตกว่าเศรษฐกิจไต้หวันนะดังนั้นอันนี้ก็
จีนครับใช่
อาจจะไม่อาจจะไม่สามารถทำได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากนะเพราะเขาก็ต้องดูแลตัวเขาเองด้วยค่ะ
อืมครับอันนี้ชัดเจนครับใช่ครับในจังหวะนี้จีนเนี่ยต้องดูแลตัวเองเพราะฉะนั้นก็ยังเชื่อว่าทำให้ความสัมพันธ์ช่วงนี้ไม่น่าจะมีอะไรรุนแรงมากเกินไปไม่ว่าจะเป็นทางการทหารหรือว่าทางเศรษฐกิจนะครับอาจารย์